สวัสดีครับคืนนี้ผม MrHotsia จะมาทำ เขาเรียกว่า คั่วปลาแดกนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายให้ฟังก่อนเนี่ยปลาแดกที่ ปิดแก๊สนะปลาแดกที่ผมทำมาเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็คือคล้ายๆกับถ้าเป็นภาคกลางก็คือเป็นปลาร้าข้าวคั่ว นะครับที่ทำหมกประมาณสามเดือนแต่ที่เนี่ยเขาเรียกว่าปลาแดกเป็น ทางลาวหรือว่าทาง ภาคเหนือนะครับเขาจะเอาปลาสดๆเอามาทำมีวิธีการทำแล้วซื้อมาถุงหนึ่งประมาณยี่สิบบาทนะครับ ก็ได้ประมาณสี่ชิ้นนะครับ ก็ขั้นแรกนะครับเอาปลาจะใช้เป็น ปลาร้า ข้าวคั่วก็ได้หรือท่านจะใช้ปลาทูเค็มก็ได้หรือ ใช้อะไรที่แบบประมาณแบบรสจะออกเค็มๆนิดๆน่ะทำได้หมดทุกอย่างนะครับประยุกต์ได้หมดเลย ก็ ตั้งแก๊สก่อนครับ ก็เราก็ใส่ปลาแดกลงไป หลิวก่อน ก็ครับ หลังจากนั้น ก็มาเงิน ไฟไม่ต้องแรงมากหรี่ไฟให้มันพอดีครับช่วง ช่วงรอเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เครื่องปรุงในการทำคั่วปลาแดกนะครับก็อย่างแรก หอมแดงนะครับประมาณนี้คือถ้าเกิดเยอะเราก็แล้วแต่ชอบว่าชอบอะไรมากน้อยขนาดไหนครับ ใส่หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดงถ้าเกิดเราไม่หั่นก่อนมันตำแล้วมันก็จะกระเด้งนะครับ ทำไมรู้สึกมันไม่มาก เออ ที่ไฟมันแรงไปนิดนึง โอเค อันที่สองนะครับพริก พริกแห้งผมให้ทอดเป็นพริกแห้งอย่างนี้ดีกว่าพริกขี้หนูแห้งแบบนี้นะครับมันจะหอมกว่านะครับ ตามใจชอบนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ ตะไคร้กับ นี่ครับใส่ตะไคร้ไปกับกระเทียมกระเทียมนี่ประมาณสักยี่สิบหัวนะครับ ส่วนตะไคร้เนี่ย ผมเว้นไว้เมื่อกี้ยังซอยไม่หมดนะครับก็ใส่ประมาณสามต้น หรือถ้าเกิดท่านชอบมากกว่านั้นก็ใส่เยอะกว่าได้ แก๊สแรงจริงๆ ตะไคร้ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็ตำนะครับเนี่ยครับเครื่องเครื่องเคียงของ เอ่อคั่วปลาแดก <coughs> สูตรของลาว เอ่อแขวงชัยบุรีครับเมืองหงสา ระหว่างนี้เราก็ดูปลาแดกเราไปด้วยนะอย่าให้มันไหม้ ควันมันโชยๆปุ๊บเราก็ กลับไปทีนึง ถ้าเกิดดูว่าสุกก็ปิดแก๊สเลย หนังให้มันกรอบนิดๆนะครับ อืม ให้มันเหลืองครับ ถ้าดูแล้วไฟแรงเราก็หรี่แก๊สลงไป นี่ตำไหมครับ พริกนี่ ไม่ต้องให้มันถึงขั้น ละเอียดเกินไปนะครับเพราะว่า บางสูตรเนี่ยเขาเอา ซอยเฉพาะ หอมแดงพริกขี้หนูบีบมะนาวนะแต่นี่ผมใช้วิธีตำเป็นสูตรของ ทางลาวเฮาส์นะครับอืม ใช้ได้นะครับนิดนึงสุกเร็วครับ นิดนึงครับ บ้านผมนี่เขามีการทำอย่างนี้นะเอาปลาร้ามาทอดซอยแถบซอยหอมแดงบีบมะนาวใส่พริกขี้หนู ก็คลุกข้าวกินอร่อย แต่ สูตรของลาวเขาจะไปคั่วเลยเขาเรียกว่าคั่วปลาแดก ครับยามว่างจากท่องเที่ยวครับผมก็ฝึก ทำอาหารไว้ผมว่าปิดแก๊สก่อนนะครับ มันจะไหม้เกิน เสร็จแล้วก็เอาออกก่อนนะครับ อืม แล้วก็ จำ จริงๆแล้วอาหารถ้าเกิดเป็นของเค็มๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นตัวเปรี้ยวเพื่อทำให้มัน เอ่อกินแล้วมันครบรสนะเปรี้ยวหวานมันเค็ม เค็มก็มาจากปลาหรือว่าเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ ก็ หวานก็มาจากหอมมันก็เป็นน้ำมันเค็มก็เอ้ยเปรี้ยวในที่นี้ผมจะใส่ตัวนี้ลงไปครับมะเขือเทศสักหนึ่งลูกเพื่อทำให้ รสมันกลมกล่อมพอมันครบรสอะไรชูก็ว่ากันให้มันกลมกล่อมก่อน คลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ไม่สด จริงๆแล้วผมน่าจะตำพริกก่อนนะถ้าเกิดตำพริกก่อนมันจะแห้งละเอียดกว่า พริกขี้หนูแห้งนี่ ละเอียดช้ามาก ได้ ได้ยินไปถึงฝั่งลาวเลยตำพริก ถ้าเกิดอยากได้เผ็ดมากกว่านี้ก็ ใส่ นี่ลงไปครับพริกขี้หนู เดี๋ยวนะ พอแล้วเนาะ น่าจะโอเคนะ ครับดูครับเครื่องขนาดนี้ถึงประมาณนี้ครับ ไม่ต้องถึงละเอียด เพราะว่า มันหยาบๆแล้วคลุกข้าวจะรู้สึกอร่อยมากกว่า ต่อไปครับ น้ำมันนี่ดูอย่าให้เยอะเกินไปนะให้มันกำลังดีเยอะเกินไปน่าจะมัน ออกนิดก็ได้ ใส่เครื่องลงไป เก้าอี้ของ MrHotsia อยู่นี่ คั่วปลาแดกกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว คงจำได้นะครับถ้าเกิดลองดูคลิปคั่วปลาแดกที่ผมไปดูเขาทำมานะครับ ตอนนั้นนี่อยู่ที่ เมืองหงเอ่อเมืองหงสาที่อยู่ทำริมแม่น้ำโขงเลยนะครับผมไปเที่ยว วันนี้ผมก็เลยเอาสูตรมา ทำกินเองดู เหมือนหรือเปล่าครับ ไฟไม่ต้องแรงนะทำอย่างนี้นะ ไฟเบาๆครับ ให้มันดูแล้วหอมแค่นๆนะ เสร็จแล้ว ครับก็จะใส่ ตรงนี้นะครับจะต้องให้มันแข็งๆนิดนึงครับก็ช่วงที่ อบๆร้อนๆนะครับจริงๆเราทอดปลาที่แรกเนี่ยเราไม่ทอดให้มันสุกเกินไปนักนะครับ เพราะว่า เราจะต้องเอามา เอ่อเฉาะใน ตรงนี้ก่อนนะครับ เฉาะปลาครับเพื่อให้ข้างในที่ยังไม่สุกเอามาสุก เราไปทำทีแรกเลยมันจะทำไม่ได้นะ ครับก็ตีให้ละเอียดอย่างนี้ครับ ไม่ต้องกลัวไหม้เพราะว่า เราใช้ไฟอ่อน นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยมีน้ำนิดนึงฮะก็ อันต่อไปคือ มะเขือเทศครับ น้ำจากมะเขือเทศก็จะออกมา ด้วย ขออภัยครับมันอร่อย มะเขือเทศไม่ต้องผ่าให้มันเล็กเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะ เอ่อ ซุยๆไปครับมันก็จะ เอาเล็กบ้างผสมบ้างผสมกันไปครับมันก็ให้มันกึ่งๆเละๆหั่นไม่ต้องมีรูปแบบ ใส่ไปครับ นี่ครับคั่วปลาแดก โอ้เริ่มไหม้ไปแล้ว อย่าลืมนะครับ จะต้อง ไฟอ่อน ใส่ซอส ใส่ซอสหอยนางรมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายนิดนึงครับถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ย มันจะเค็มเกินครับ รสหวานมันจะไม่พอ อาหารทุกอย่างก็ มีรสหลายรสโอ้โหครับสุดยอด โอ้ย ไม่ละจ้า โอ้ย สุดยอด นี่ครับคั่วปลาแดก แห้งๆถ้าเป็นชาวลาวเขากินกันนะครับเขาจะเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะครับ ครับ ขั้นนี้เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่า เราให้มะเขือเทศมันเละอีกนิดนึงให้น้ำหวานๆมันออกครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบสีสันก็อาจจะพอแล้วก็ได้นะครับ อย่างของผมนี่ก็จะอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็รวมเวลาที่การทำคั่วปลาแดกก็ประมาณสิบสองนาที ตีซะว่าอ่ะไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ คลิปนี้ผมยังไม่ชิมให้ดู เดี๋ยวจะไป ตั้งขันโตกแล้วถึงจะชิมให้ดูนะครับคั่วปลาแดกว่า รสชาติจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยจะแห้งๆแล้วครับ ก็น่าจะโอเคแล้วครับเสร็จเป็นหนึ่งอย่างคั่วปลาแดกนะครับ ปิดแก๊ส นะครับแล้วก็ เอาถ้วยมา ใส่ นะครับคั่วปลาแดกสูตรของ ลาวแท้ๆครับแล้วก็มาประยุกต์โดย MrHotsia เที่ยวสะใจครับ ตกใจไหมครับ นี่ เมนูแรกผ่านไปครับปลาแดกนะครับ ก็สักแป๊บหนึ่งไปชิมกันครับเที่ยวสะใจครับปิดได้เลย